สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำราดหน้านะคะ ผัดราดหน้าเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่พี่อ้อยแช่ไว้2แผ่นเนาะแต่ใช้นิดเดียวนะคะพี่อ้อยทานนิดเดียว แช่เผื่อเดี๋ยวจะทำให้ลูก ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำเขาเป็นที่เขาเจาะมาเนาะทางโรงงานเขาเจาะรูมา รูก็เริ่มเลย ไปผัดน้อยพอพี่อ้อยทานคนเดียว ลูกพี่อ้อยทานมื้อเย็นนะคะเขาไม่ทานข้าวเช้าเนาะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่น้ำเลยนะคะ ที่เราใส่เต้าเจี้ยวก่อนเพราะว่าเขาจะได้หอมนะคะแครอทกับยอดผักค่ะ เป็นยอดคะน้านะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงปรุงรสด้วยน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ผงปรุงรสฟ้าไทย พริกไทยค่ะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะเมื่อกี้ใส่เต้าเจี้ยวไปบ้างแล้ว พี่อ้อยใช้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ สมัยก่อนตอนที่ขายนะคะ ก็จะใช้สองอย่างเนาะ คือเต้าเจี้ยวปั่นกับกระเทียมนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวเนาะ แต่วันนี้พี่อ้อยไม่ได้ปั่นเต้าเจี้ยว ก็เลยใช้กระเทียมเจียวอย่างเดียวนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่จะทำทานแบบทีละจานนะคะ ใส่ไข่นิดหน่อยนะคะ แป้งมันค่ะ จะใช้เป็นแป้งมันก็ได้หรือเป็น แป้งมันฮ่องกงก็ได้นะคะ แต่นี้พี่อ้อยใช้เป็นแป้งมันบ้านเราเนาะ พอดีแป้งมันฮ่องกงหมด กะเอาพอดีพอดีนะคะ อย่าให้เหนียวมาก แล้วไปใส่จานกัน เสียดาย เสียดายน้ำ ต้องวิทให้เกลี้ยง ใส่พริกไทยอีกนิดนะคะ เสร็จแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ ราดหน้าเส้นหมี่มังสวิรัตินะคะ พี่อ้อยจะไม่ใส่ลูกชิ้นใส่ไก่ใส่อะไรเนาะเพราะว่าใส่ลงไปแล้วเขาไม่อร่อยนะคะเคยลองทำแล้วเนาะใส่แบบใส่ลูกชิ้นอะไรประมาณนั้นอะคือไม่อร่อย ก็แค่นี้ ได้เลยนะคะอร่อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะเช่นเคยเนาะช่องของน้องซีนะคะพี่อ้อยวางคลิป ของหลานนะคะไว้ใต้ช่องพี่อ้อยเนาะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะฝากด้วยเนาะช่องเด็กน้อยนะคะอยากทำช่องนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ